บทที่ 7 พระอริยสงฆ์ยืนยันการถอดกาย เมื่อหลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปทีโป สนทนาปราศัยพอเป็นที่คุ้นเคยกันดีแล้ว ท่านจึงกราบเรียนถามพระอริยสงฆ์องค์สำคัญอีกองค์หนึ่งในยุคสมัยนั้นคือ หลวงปู่ครูบาคำแสนคุณาลังกาโร แห่งวัดป่าดอนมูลอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ว่าครูบาขอรับ กระผมอยากเรียนถามว่าเมื่อ4 วันก่อนตอนกลางคืนครูบาได้พาบริษัทไปเที่ยวสวรรค์ชั้นยามาหรือเปล่าขอรับ หลวงปู่ครูบาคำแสนลังกาโร ตอบฉันเมตตาว่า ก็ไปนะสิคุณ ไปถวายสักการะ ที่พระเจดีย์ของแม่บัวใส เนื่องจากที่พระเจดีย์องค์นั้น มีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ คุณยังพูดกับผมว่า มีบริวารมากเหลือเกินนะ หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปทีโปเพลานั้นยังเป็นพระภิกษุหนุ่มใหญ่ ขณะที่หลวงปู่ครูบาคำแสนคุณาลังกาโร เป็นพระภิกษุผู้เฒ่าพรรษาสูงมาก และเป็นพระอริยสงฆ์ที่หลวงปู่องค์สำคัญสำคัญสายพระป่า ซึ่งมีองค์ปรมาจารย์ใหญ่คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ต่างยกย่องในคุณวิเศษของท่านเป็นเสียงเดียวกัน คำยืนยันขององค์อริยสงฆ์ระดับหลวงปู่ครูบาคำแสนคุณาลังกาโรจึงทำให้หลวงพ่อเปลี่ยนตอนที่ยังเป็นพระภิกษุหนุ่มใหญ่พรรษาน้อยเชื่อมั่นแน่นแฟ้นในการถอดกายทิพย์ของท่านเอง เพราะคำกล่าวของหลวงปู่ครูบายืนยันแน่นอนว่า ท่านได้พบกับหลวงปู่ครูบาบนสวรรค์ชั้นยามาจริง หลวงปู่ครูบาคำแสนลังกาโรเมตตาเปิดเผยให้ทราบต่อไปอีกว่า พระกรรมฐานเช่นคุณเช่นผม ถ้าภาวนาจวบกระทั่งระดับจิตถึงขั้นไหนเช่นถึงระดับชั้นยามาก็ได้ขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นนั้น ถ้าระดับถึงพรหมโลกก็จะได้ขึ้นไปพบไปเห็นพรหมโลก ถ้าจิตมีระดับถึงพระนิพพาน ก็จะได้ขึ้นไปสัมผัสที่นั่นถ้ายังไม่ถึงพระนิพพานถ้าอยากรู้อยากเห็นสักเพียงใดเราก็จะยังไม่ได้ไปเห็นกันที่พระนิพพาน หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปทีโป เรียนถามหลักธรรมชั้นสูงอย่างอื่นจากหลวงปู่ครูบาคำแสนคุณาลังกาโร ได้ความรู้เพิ่มพูนจากเดิมเป็นอันมาก จึงกราบนมัสการลาท่านกลับคืนสู่วัดบ้านปง ปีพุทธศักราช 2522 แม่บัวใสนักบุญคนสำคัญได้ถึงแก่กรรม หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปทีโป ตั้งใจไว้นานแล้วว่าท่านต้องนำเรื่องราวลี้ลับเกี่ยวกับนรกสวรรค์ และอื่นๆอีกมากมายที่ชาวบ้านสงสัยมาเปิดเผยให้กระจ่างแจ้ง เพื่อจูงศรัทธาชาวบ้านที่มีต่อพระศาสนาให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอันจะเป็นผลดีต่อศรัทธาญาติโยมเอง ฉะนั้น ท่านจึงกำหนดจิตถอดกายทิพย์ไปยังวิมานลักษณะปราสาททองคำจตุรมุขคล้ายเจดีย์จตุรมุขที่พระพุทธบาทตากผ้า บนสวรรค์ชั้นยามาคราวนี้มีสิ่งเพิ่มเติมจากที่เคยมาคราวที่แล้ว คือ มีหญ้าสีทองอ่อนนุ่มเหมือนพรมกำมะหยี่ทองคำปลูกล้อมรอบวิมานเจดีย์ทรงปราสาทจตุรมุข มีสวนกุหลาบกำลังออกดอกหลากสีสันปลูกเรียงรายอย่างมีศิลปะเป็นแถวเป็นแนวไปทุกด้านทั้งสนามหญ้า กับแปลงกุหลาบมองทิศไหนก็เห็นไกลจนสุดสายตาทิศนั้น กายทิพย์ของหลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปทีโป เดินสำรวจไปรอบปราสาทอย่างชื่นชม ขณะนั้นเทวธิดานางหนึ่งเดินเยื้องกลายลงมาจากปราสาทแต่ละองค์ ทรงเครื่องด้วยอาภรณ์สีเขียวทั้งชุดสวมเสื้อแขนยาวสีเขียวทรงกระบอก ห่มผ้าสบายสีเขียวตองอ่อน เทวธิดานี้ทรงโฉมพิลาสล้ำเหนือคำเอ่ยอ้างพรรณนาใดๆเทวธิดาแสดงความเคารพหลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปทีโปด้วยอิริยาบถละมุนละม่อม เอ่ยถามท่านด้วยน้ำเสียงหวานใสราวกับนกกระเวก ลูกมาเยี่ยมแม่กระนั้นหรือ หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปทีโป ชงนมากที่เทวธิดาเรียกท่านเช่นนั้น เทวธิดา เรียกอาตมาซึ่งเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าว่าลูกได้อย่างไร เทวธิดายิ้มแย้มเฉิดฉายราวกับดอกไม้ทั้งโลกแย้มบานพร้อมกันจนสว่างวาบอย่างน่าตื่นตา เราคือแม่บัวใสที่ท่านเรียกเราว่าโยมแม่อย่างไรล่ะ หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปทีโปกล่าวว่าถ้าเทวธิดาคืนร่างเป็นแม่บัวใสได้ท่านจึงจะเชื่อ เหตุเพราะเทวธิดานางนั้นไม่เหลือเค้าเดิมเลย ทั้งงดงามเกินนางฟ้าด้วยกันหลายเท่า เทวธิดาจึงคืนร่างเป็นแม่บัวใส ที่หลวงพ่อคุ้นเคยคุ้นตาจึงเชื่อว่านางคือแม่บัวใสจริงและรู้สึกโสมนัสยินดีพลอยโมทนาในกุศลอันยิ่งใหญ่ จนทำให้นางมาเสวยสุขเป็นระดับพิเศษบนสวรรค์ชั้นยามา โยมแม่บัวใสขึ้นมาเป็นเทวธิดาแล้วเหตุใดจึงไม่ลงไปเยี่ยมเยียนอาตมา กับศรัทธาญาติโยมที่บ้านปงบ้างเล่า เทวธิดาผู้เลอโฉมสุดฟ้าสุดดิน หรืออีกในหนึ่งคือแม่บัวใส ตอบว่า บนสวรรค์มีความสุขสบายเกินกว่าที่คาดเอาไว้เป็นพันเป็นหมื่นเท่า ทำให้เพลิดเพลินเจริญใจจนลืมตัว ลืมนึกถึงเรื่องราวยุ่งยากนานาประการที่เคยประสบบนโลกมนุษย์อย่างน่าแปลก ถ้าลูกไม่ขึ้นมาเจอบนสวรรค์ แม่ก็คงยังไม่ได้นึกถึงแน่นอน คำตอบของเทวธิดาทำให้หลวงพ่อเปลี่ยนเข้าใจกระจ่างแจ่มใสทันที ผู้ละสังขารไปแล้วถ้าได้เสวยสุขเนื่องจากทำบุญกุศลไว้ล้นเหลือก็เพลิดเพลินเป็นทิพยสุขทุกขณะจิต จนลืมผู้คนทางโลกมนุษย์หมดสิ้น อายุไขก็ยืนยาวเหลือประมาณถึงแม้สวรรค์ชั้นล่างสุดหนึ่งวันของสวรรค์ก็เท่ากับ100 ปีของชนชาวโลกผู้ได้ขึ้นสวรรค์อุปมาเหมือนคนยากคนจนได้คฤหาสน์หลังมหึมาอาศัยแทนกระต๊อบหลังเดิมกว่าจะสำรวจอุปกรณ์อำนวยความสุขได้ครบถ้วนกว่าจะทำความรู้จักกับคนระดับใหม่อันเป็นระดับเดียวกันกับฐานะใหม่ของตนก็กินเวลานาน นึกถึงญาติสนิทมิตรสหายอีกทีเวลาก็ผ่านไป1 หรือ 2 วัน เมื่อเทียบเวลาสวรรค์กับโลกมนุษย์การเพิ่งนึกได้หมายถึงเวลาของโลกมนุษย์ผ่านไปหลายร้อยปี คนรุ่นราวคราวเดียวกันล้มหายตายจากไปหมดแล้ว ส่วนผู้เสวยบาปต้องลงนรก ลำพังความเดือดร้อนจากไฟนรกก็แสนสาหัส ไม่ต้องเอ่ยถึงการถูกลงทัณฑ์ทรมาน ชาวนรกก็ทนทุกขเวทนาชนิดพูดไม่ออกบอกไม่ถูก บนเมืองแมนแดนสวรรค์ ท่านว่าเป็นสุขทุกขณะจิต ในแดนนรกท่านก็ว่าเป็นทุกข์ ไม่มีเวลาสุขทุกขณะจิตเช่นเดียวกัน อุปมาเหมือนคนเอาค้อนมาทุบพลาดไปถูกเนื้อหัวแม่โป้งอย่างเต็มรัก ทุกทรมานสาหัสจนลืมญาติทีเดียว ที่อุปมานั่น ยังแค่เศษเสี้ยวหนึ่งในล้านของความทรมานในนรก กล่าวโดยสรุป ที่คนเขาว่าผู้ตายไปแล้วไม่ว่าไปดีหรือไปร้ายทำไมไม่ยักส่งข่าวคราวให้คนที่มีชีวิตอยู่รู้บ้าง สาเหตุดังที่ได้อธิบายโดยย่นย่อนั่นเอง หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปทีโปทราบต่อไปอีกด้วยว่า เทวบุตรกับเทวธิดาเมื่อถึงคราวต้องมาจุติเกิดในโลกมนุษย์ ต่างพร้อมใจกันนึกแน่วแน่ว่าตนต้องกลับมาสร้างผลบุญกุศลเพื่อกลับไปสู่สวงสวรรค์ดังเดิม แต่เกิดเป็นมนุษย์เข้าแล้วหลงเพลิดเพลินไปกับอบายมุขนานาประการ เผลอๆแทนที่จะสั่งสมบุญกลายเป็นสั่งสมบาป หนทางเบื้องหน้ากลายเป็นเดือดร้อนตกนรกหมกไหม้ทั้งที่ไม่ได้ตั้งความปรารถนาแต่แรกเช่นนั้นแม้แต่น้อย เมื่อกลับจากสวรรค์คืนสู่กายเนื้อหลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปทีโป จึงเพียรประหารกิเลส เพื่อไปให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ คือการสิ้นอาสวะกิเลสตามแนวทางที่พุทธบิดร องค์พระบรมศาสดาสั่งสอนไว้แจ่มแจ้งแล้ว